สบายดี วันนี้เกียงสาวลาวพามากินอ่อมไก่ใส่อันยอดกวางตุ้งพี่น้อง ยอดอ่อนๆ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ ใส่ข้าวเบือเหนียวๆ อันนี้หมากม่วงพี่น้อง หมากม่วงเหิม หรือหมากม่วงกำลังสิสุกนั่นเองพี่น้อง มาๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำเกียงเด้อมื้อนี้ พอมาน้ำลายแตก หิวข้าวพี่น้องจ้า มาๆ มากินกันเลยจ้า สบายดีพี่น้อง มาพบกับช่องเกียงสาวลาวอีกแล้วพี่น้อง ป๊า พุ้นน่ะ เต็มจานบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มะม่วงเหิมหรือมะม่วงใกล้สิสุกพี่น้อง มาๆ กินข้าวนำกัน แมงวันก็หลายๆ พี่น้อง เสียงรถดังก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง มันติดกับถนนนะ ข้าวเหนียวห่อมะม่วงอันเนี้ยนะพี่น้อง ปอกแล้วนะ แมงวันมักขนาดนั้น ม่วงมัน ม่วงมันมั้งพี่น้อง มันสุกแล้ว ผ่าไปลูกหนึ่ง ย่านกินบ่เบิด มาพี่น้อง อ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่ยอดอันกวางตุ้งดอกพี่น้อง หอมห่วยๆ ไก่เหนียวเด้อพี่น้อง มาๆ มันเต็มจาน โอ้ย ฮ้อนฮ้อน มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน นัวค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินง่ายๆ เมนูง่ายๆ พี่น้อง แต่แซ่บ บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ซื้อเอา อุ้ย ฮ้อนคักเว้ย แซ่บเด้อพี่น้อง หอมผักอีตู่ ตอนแรกก็สิคิดว่าสิแกงไก่ใส่ไม้ส้มพี่น้อง ที่อยากกิน เห็นดอกอันนี้งามก็เลยซื้อมา อ้วนดี ผักบ่ค่อยแพงปานใด มา มาพี่น้อง ฮ้อนขนาด เอาไปต้นหอมใส่แซ่บ เบิ่งไปซื้อต้นหอม ไก่บ่ค่อยมันปานใดเนาะ ไก่แก่พี่น้องดำๆ ไก่เหนียวแก่ ไก่บ่แก่เนื้อมันสีขาว ซดน้ำมันฮ้อน ฮ้อนคักขนาด อันนี้ก็หวานๆ พี่น้อง มันยังบ่ทันสุกปานใด แต่ว่าหวาน ผักอีตู่หอมๆ ผักอีตู่ปลูกเองนะพี่น้อง หาผักเนาะ ฮ้อนๆ ไอทวนๆ วันก็หลายครับ เจอลูกโดดเผ็ดคือกัน ฮ้อนคักพี่น้อง มันฮ้อน ฮ้อนคัก ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเกียงสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย